โอเคก็สวัสดีวัยรุ่น all star ทุกคนนะครับผมในวันนี้นะครับเราจะมาฟาร์ม damage ด้วยเซตที่แบบ FC เขาขอมานะครับผม เขาบอกว่าพี่ครับพี่ครับฟาร์ม damage ด้วย airen ให้ผมดูหน่อยครับพี่ วันนี้พี่ก็เลยจะมาจัดให้นะครับผมฟาร์ม damage ด้วย airen บวกกับซิกเยสเกอร์นะครับผม มาถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม โอเคสำหรับเซตซีกบวก airen นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเราถอดตัว damage ของเราออกไปก่อนนะครับผมairen กับซีกเราก็ยัด airen เข้าไปเลยครับ2ชั่วโมงผ่านไปผมก็ยังหามันไม่เจอไหนวะอ้อนี่ไง โอเคเรายัด airen เข้าไปเลยครับผมตัวแรกนะครับตัวที่2นะครับซีกเยเกอร์ใส่เข้าไปเลยครับผมเราไปลงด่านน้องไก่กันเลยครับผมสำหรับการฟาร์ม damage นะฮะปั๊บเข้าไปนะครับเลือกไปที่ด่านน้องไก่หรือราคาปกติ What ผมก็ยังแปลกใจกับการแปลของอันนี้อยู่นะ กดเริ่มต้นอย่างรวดเร็วเลยครับผม วางสปาร์ตาลงจะไม่อยากเจอบาเลต้าผมยืนเรียงกันแบบเนี้ยเดี๋ยวกูยิงทิ้งแบบทิกแท็กโท ไอ้สัตว์ ไปเลือกเอ้ยไม่ใช่นะฮะเลือกไปที่ normal นะครับผมจากนั้นเราก็วางตัวฟาร์มเงินกันไปก่อนเลยครับผม จัดไปวัยรุ่นทำไมภาพมันดูเบลอๆเอ๊ะหรือว่าเธอไม่ชัดเจนฮันน่ะในช่วง wave แรกๆก็เช่นเคยครับมันก็ไม่มีอะไรนะเราก็ฟาร์มตังไปเรื่อยๆเลยครับผมบางคนก็ถามมานะครับผมว่าแบบ พี่ครับพี่ครับทำไมพี่ขอบตาดำจังเลยครับ คือพี่ก็อยากจะบอกน้องว่าโถย กูคงแดกผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวทุกวันมั้งขอบตากูเลยดำอ่ะปัดโธ่ ไอ้คำถามแบบเนี้ยคือแบบต้องใช้ตาตุ่มคิดหรือว่ายังไงวะคือแบบเด็กป.1 มันยังรู้เลย ไอ้คำถามเนี้ยว่าทำไมขอบตาดำอยากจะไล่มึงกลับไปเรียนหนังสือใหม่จริงๆถามมาได้คิดมาได้คำถามแต่ละคำถามบางทีพี่ครับพี่ครับทำไมพี่ผอมจังครับโอ้ กูแดกไขมันน้อยไงกูแดกคาร์โบไฮเดรตน้อยไงครับกูก็เลยผอมไงครับแค่นั้นเองฮะ เรื่องง่ายๆเนี่ยวิทยาศาสตร์ประถมเนี่ยมึงได้เรียนกันไหมวะก็งงนะหัดคิดคำถามเวลาจะถามอะไรก็คิดให้มันดีๆหน่อยดิ ใช้สมองคิดกันหน่อยไม่ใช่ใช้แต่ตาตุ่ม ถ้าถามแบบพี่ครับพี่ครับทำไมพี่หล่อจังครับไอแบบเนี้ยค่อยน่าถาม เนี่ยคือมันไม่มีคำตอบทางวิทยาศาสตร์ไง ไอเรื่องความหล่อของพี่เนี่ย มันไม่สามารถหาเหตุผลมาตอบได้เว้ย นะ พูดแล้วก็แบบ เหี้ย โคตรหล่อ แม่ง คนอะไรเกิดมาหล่อชิบหาย อ่ะตอนนี้มาถึง wave ที่7นะครับผมบ้านเราเหลือเลือด778นะฮะเราก็เช็คตัว เจ้าพวกนี้นิดนึงว่ามันจะชนบ้านเราแตกหรือเปล่าจากที่การเช็คของผมแล้วนะครับผมคิดว่ามันชนไม่แตกครับผมก็จะปล่อยไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะฟาร์มตังลงไปเรื่อยๆนะครับผมโอ้ นี่ล่าสุดผมก็คิดว่าจะไปประกวด The Rapper แล้วนะ น่าจะพอใช้ได้อยู่ละมั้งไหนลอง test สักหน่อยดิ test สักหนึ่งประโยค ยอมขอบตาดำเพราะตามันชัดไปเห็นแชทเธอ โอ้โหดูดิ นี่แค่แรปยังมีลูกคอครับโอเคใน wave นี้ก็ตัวสปีดวากอนก็ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับบูมาก็ตันแล้วเหมือนกันนะครับผม ทีนี้เราเดี๋ยวเราไล่วางอีจิโกะให้เสร็จก่อน ตัวนี้ตั้งลาดไว้ ตัวนี้ตั้งลาดไว้ ต้องบอกเลยว่าอีจิโกะเนี่ยมันสามารถเคลียร์ตัวแอร์ได้ถึงประมาณ wave 40-50 เท่านั้นนะครับผมหลังจากนั้นก็คือ เราต้องใช้วิธีอื่นในการเคลียร์ตัวแอร์นะครับผม ก็ลาดไป เปิดไป เราวางให้เสร็จไปเลยครับผม เรียบร้อยครับผมเราวางอิจิโกะได้สวยงามแล้วฮะ2 4 6 7ก็อยู่ตรงนี้อีก1ใช่ปะใน EP นี้นะครับเราจะฟาร์มแบบ auto skip ไปเลยนะครับผมเรียบร้อยครับผม เอ้า จบแล้วครับทุกคน ผมลืมเอาเออร์วินมา ลืมเอาเออร์วินมาว่ะทุกคน อ่ะไม่เป็นไร EP นี้เราจะไปแบบไม่มีเออร์วินกันก่อน แล้ว EP หน้าค่อยเอาเออร์วินมาแล้วกัน โอ้โหดูดินี่ขนาดไม่มีเออร์วินคือแบบไม่รู้จะยัดตัวไปช่องไหนแล้วอะ EP หน้าเดี๋ยวเอาเออร์วินมาแทนบูมานะครับผมลืมเฉยเลยว่ะทุกคน แล้วจากนั้นก็วางโคโดไว้ อ่ะอัพเลย จากนั้นฮะเราจะวางซีกไว้ข้างๆ ป่ะเริ่มอัพ airen กันเลยครับผม airen นี่ประมาณ2 ล้านหรือเปล่า ลุยฮะ โอเคตัน1ตัวครับ airen ใช้ตังค์ทั้งหมด2 ล้านนะครับผม2,120,000ประมาณนี้130,000ประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเล่นกันยังไงต่อไปนะครับเออร์วินก็ไม่มี สุดยอดไปเลยลูกเพี้ย มันก็จะบึ้มบั้มซัมเบ้ครับผม สวัสดีครับสุดสวย อ่ะสาระในวันนี้นะครับผม คนใดที่ถูกเจียว คือคนไข้ที่ชน นั่นคือคนที่หมักไก่ ครับขอบคุณครับ ไก่ที่หมดจาน คือไก่มันอร่อย และสุดท้ายนี้ครับ ฝากข้อคิดเล็กๆน้อยๆสำหรับวัยรุ่นยุคใหม่ ส้นตีนไม่มีตา แต่ปลาร้าพระบิดากูมีขายนะ ใครสนใจสั่งซื้อ 1900 1900 ดอกจัน 888 สี่เหลี่ยมโทรออก ถ้าคุณโทรมาภายใน 10 นาทีนี้เอาไปเลยครับผม ซื้อ 1 ขวดแถม 1 ขวด ฟรีทันทีฮะ มาเรามาเริ่มอัพเจ้า airen กันต่อเลยครับผม ซึ่งในเกมชื่อว่า airen วงเล็บรอบชิงชนะเลิศ What ชิงชนะเลิศอะไรวะ ไปแข่งอะไรกับใครเขาวันเนี้ย ผมนี่งงมาก งงเวอร์ งงมากเวอร์ เฮ้ย มองอะไรวะ เอ็งมองอะไรวะไอหัวฟ้า หาเรื่องเหรอ่ะ ต่อยเลย แล้วใน wave นี้เว้ย ตัวแอร์มันก็ออกมาแล้ว เราจะกด skill airen กันเลยครับผม ไป มีนาคม อยู่ดีๆก็คอหลุด ออกมาแล้ว ไททันของเราออกมาแล้ว ไหนดูซิดูซิ ไททันพวกนี้มันก็ตูดใหญ่เหมือนกันนะ โอ้โห ฝุ่นฟุ้งเลยว่ะทุกคน ไหนดูซิ มันแรงพอไหม โอ้โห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 โอ้โห โดนเหยียบเลือดลดรัวๆฮะ เลือดลดรัวๆเลยฮะ นี่ไงล่ะ ตัวแอร์ไม่ใช่ปัญหาครับผม ตัวแอร์ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรา เหยียบครีแตกหมดอ่ะ บอกเลยจังหวะนี้ ครีแตกหมดอ่ะ เดี๋ยวเรากด airen ตัวที่2ไปเลยครับ มีนาคมอีกหนึ่งรอบครับ นี่อยู่ดีๆก็หัวหลุด ซีเยเกอร์กระโดดมารับ airen แปลงร่าง เหยียบเข้าไปครับ เหยียบเข้าไปครับ เหยียบเข้าไปเลยครับ เจ้าไททันเหยียบเข้าไปฮะ เรียบร้อย เหยียบเข้าไป มามีตังค์แล้วมาอัพกันต่อครับผม โอ้โหโหโห เป็นปรากฏการณ์ไททันลิง เป็นปรากฏการณ์ไททันลิง ไททันลิงรวมตัว ปาก้อนหินเข้าไป ประเด็นคือตรงเนี้ยก็ไม่มีก้อนหินนะแต่มึงหยิบมาจากไหนก่อนมีอยู่2ลูกเนี่ยอะมึงไปหยิบมาจากไหนก่อนเนี่ยก้อนหินเนี่ย ก็แบบว่าตังในเกมอะเหลือบาน แต่ตังในบัญชีแม่งไม่เคยเหลือ โอ้พูดแล้วมันเศร้าอ่ะกด skill เลยครับไปมีนาคมอีกหนึ่งรอบฮะ รอบที่3เดี๋ยวมาดูกันว่า คือ skill มันอย่าไปงกมากฮะเราไม่รู้จะไปได้กี่ wave นะ มันมาให้กดก็กดไปเลยครับ คือฝุ่นมันเยอะอะโอ้ นี่ PM 2.5 ป่ะเนี่ยโอ้โห ดูดิ โอ้โห คือแบบไม่ได้แล้วอยู่ในนี้ไม่ได้แล้วแม่งไม่ปลอดภัยนะฮะเสียสุขภาพหมดปอดพังพอดีนะเดี๋ยวนะ ไอแสงข้างบนคืออะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวแอร์ไม่ตาย เฮียตัวแอร์ไม่ตาย โอ้ไม่ มันจะจบแล้วเหรอ โอ้ไม่นะไม่นะ โอ้เอ้ยเอ้ย47 ล้านตายเถอะพี่พี่ตายเถอะพี่อย่าอยู่เลยอย่าอยู่เป็นภาระสังคมเลยครับพี่ 8-9 ปีแล้วนะพี่ ไปเถอะไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่ โอเค 16.4B นะครับผมก่อนที่มันจะชนบ้านแตกนะครับ สำหรับเซตนี้นะครับเซตหยอสูตรต่อสูตรปอซี่หมอซ่องห่อใส่ไข่ไม่ใช่นะฮะเซต airen บวกซีกนะครับผม ได้ไป 16.4B โดยไม่มีเออร์วินนะครับผมคือถ้ามีเออร์วินนี่ผมว่าน่าจะได้อยู่สัก 40 50B 60B อาจจะได้อยู่นะโอเคก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปก็ ติดตามไว้แล้วกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นคลิปอะไรอะนะ อาจจะเป็น ROV อาจจะเป็น Minecraft อาจจะเป็น bloxfruits ผมก็ไม่รู้นะฮะแล้วเจอกันใหม่ ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายฮะ